วิธีการเพิ่มกำไรในธุรกิจไม่ได้มีแต่การหาลูกค้าเพิ่มทำแบรนด์ให้ใหญ่ขึ้น ให้ดังขึ้นให้คนรู้จักเราเยอะขึ้นเท่านั้นนะคะ นี่วิชาความรู้ธุรกิจ หนึ่งศูนย์หนึ่ง การจะเพิ่มกำไรให้ธุรกิจของเรานะคะ มันสามารถทำได้ ห้า อย่าง และถ้าจะให้ดีเราควรจะทำทุกอย่างไปพร้อมๆกัน อย่างแรกเนาะก็คือเราก็ทำแบรนด์เราให้เป็นที่รู้จัก ให้คนยิ่งรู้จักเราเยอะมากขึ้น อยากจะเข้ามาหาเรามากขึ้น ทักมาหาเรามากขึ้น มีความเชื่อถือเชื่อใจชอบแบรนด์เรามากขึ้น แน่นอนนะคะ ถ้าเราทำได้แบบนี้เราก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเนาะ อย่างที่สองหลังจากที่เขารู้จักเราแล้วทักเข้ามาหาเราแล้วเนี่ย เราต้องปิดการขายให้ได้ในอัตราส่วนที่มันสูงขึ้น ลองคิดดูว่าถ้าเกิดมีคนทักเรามาสิบคนแล้วเราขายได้ห้าคน หกคน เจ็ดคน แปดคน เก้าคนล่ะ เราก็จะมีกำไรมากขึ้นเหมือนกัน และอย่างที่สาม วอลลุ่ม ปริมาณที่เขาซื้ออะค่ะ ถ้าคนนึงเขามาซื้อกับเราร้อยบาทใช่ไหมเราก็จะขายได้ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แต่ถ้า transaction ของเราใหญ่ขึ้น เรามีการ upsell เออซื้ออันนี้ไปแล้วก็เอาอันนี้ไปด้วยไหมคะ มีบริการเสริม ซื้อสินค้าไปแล้วก็ขายประกันประกันหนึ่งปี สองปี สามปี เราก็จะมีแบบ option ให้เขาเพื่อที่จะทำให้ transaction มันใหญ่ขึ้น จากจำนวนคนที่รู้จักเราเท่าเดิม ทักมาหาเราเท่าเดิม ขายได้เท่าเดิม แต่เรามี option ให้เขาเลือกเรามีบริการเสริมขึ้นไปอีก จากเดิมที่จะขายได้ร้อยหนึ่งสมมติว่าเราขายได้คนละสองร้อยเนี่ย ตัวเลขมันก็เพิ่มไปแล้วนะ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่พันหกร้อย หนึ่พันแปดร้อย แล้วก็อย่างที่สี่นะคะ อย่างที่สี่ก็คือปริมาณการซื้อซ้ำหรือว่าบอกต่อ ถ้าเขาซื้อมาครั้งเดียวแล้วจบ โอเค มันก็จะจบ แต่ถ้าเกิดเขาแบบมาใช้บริการครั้งหนึ่งแล้วเฮ้ยชอบดีต้องซื้อต่อเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไปบอกต่อคนอื่นนะคะ ก็จะมีการซื้อซ้ำมี referral เกิดขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้กำไรเยอะขึ้นด้วยเหมือนกันเนาะ ทั้งๆที่ปัจจัยอย่างอื่นมันยังเหมือนเดิม แต่แบบเอาซื้อซ้ำชอบประทับใจบอกต่อนะคะ เราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น และอย่างสุดท้ายต้นทุนค่ะ เราสามารถเพิ่มกำไรได้ด้วยการลดต้นทุน จะด้วยวิธีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณสามารถลดต้นทุนได้ แน่นอนว่าคุณก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ และใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ เรื่องธุรกิจการงานการเงินความรักความสัมพันธ์การเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ ฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ